กระแทกใจอย่างหนัก TALON ทีม Esports ชื่อดังจากไทย ถูกไล่ออกจากลีก VALORANT อย่างกระทันหัน แต่เรื่องราวเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่าที่คิดมากนักแล้ว คุณคิดเห็นอย่างไรกับการตัดสินใจนี้ มาดูรายละเอียดกันให้ละเอียด เพื่อให้ทุกคนที่สนใจ Esports เข้าใจง่ายขึ้น เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนๆชาวไทย ต้องตกตะลึงไม่น้อยเมื่อทีม TALON ออกมาประกาศว่าพวกเขาถูกถอดออกจากการแข่งขันในลีก VALORANT แบบอย่างเป็นทางการแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ TALON ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแฟรนไชส์ VCT Pacific ซึ่งเป็นลีกอีสปอร์ตเกม VALORANT ในภูมิภาคแปซิฟิก โดยทีมนี้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศไทย และมักจะส่งนักกีฬาชาวไทยลงสนามในทุกตำแหน่งสำคัญมาโดยตลอดเพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้น VCT ย่อมาจาก VALORANT Champions Tour ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกที่Riot Games จัดขึ้น หนเพื่อแบ่งนักกีฬาออกเป็นภูมิภาคต่างๆ เช่นแปซิฟิกที่รวมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย และทีมที่เข้าร่วมจะต้องมีฐานการเงินที่มั่นคง เพื่อรองรับค่าใช้จ่ายสูงลิบในการฝึกซ้อมซื้ออุปกรณ์และเดินทางแข่งขัน แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจ และน่าคลางแคลงทางทีมได้เปิดเผยว่าการถอดทีม TALON ออกเกิดขึ้น เพราะปัญหาทางการเงินเป็นหลัก ขณะเดียวกัน TALON ก็ประกาศยุติบทบาทในเกม VALORANT ไปด้วยยิ่งไปกว่านั้น แถลงการจากทีมเหยี่ยวแดงยังระบุด้วยว่า เรียนครอบครัว TALON ที่เคารพทุกท่าน องค์กรขอประกาศการยุติบทบาทภายในเกม VALORANT ด้วยความเสียใจอย่างยิ่ง เนื่องจาก Riot ได้มีมติถอดทีมของเราออกจากการแข่งขัน VCT ท้ายที่สุดแล้ว ทางองค์กรเคารพ และยอมรับการตัดสินใจของ Riot อย่างเต็มที่พร้อมขอบคุณสำหรับความพยายามและการทำงานร่วมกันในช่วงเดือนที่ผ่านมาเพื่อแก้ไขปัญหาที่ค้างอยู่แม้ว่า เราจะเชื่อมั่นว่าปัญหานี้สามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว แต่เราเข้าใจและให้ความเคารพต่อความจำเป็นของ Riot ในการดำเนินการเรื่องนี้ ปัญหาทางการเงินที่เราเผชิญอยู่ในตอนนี้เกิดขึ้นจากการที่ระดมทุนสำหรับฤดูกาลปัจจุบันล่าช้ามานานหลายเดือน ซึ่งเดิมทีควรจะเสร็จสิ้น ตั้งแต่ต้นปีความล่าช้านี้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการดำเนินธุรกิจอีสปอร์ตของเราทำให้ต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องยุติบทบาท ในขณะนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสนับสนุนนักกีฬาที่มีพรสวรรค์ขององค์กร ให้ยังคงแข่งขันต่อไปภายใต้สังกัดใหม่ ในฤดูกาลที่จะมาถึงองค์กรกำลังประสานงานกับ Riot เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุด พร้อมให้การสนับสนุนเพิ่มเติมแก่ผู้เล่นทุกคนเต็มที่เพื่อให้พวกเขาเดินหน้าอาชีพอีสปอร์ตได้ต่อไป TALON จะหยุดพักจากการแข่งขัน VALORANT Esports ชั่วคราว เพื่อทบทวน และประเมินทิศทางในอนาคตขององค์กร สุดท้ายนี้องค์กรขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านจากทั่วโลกที่ยืนหยัดเคียงข้าง และให้การสนับสนุนเราเสมอมาตลอดเส้นทางการเดินทางในวงการนี้ด้วยความจริงใจ TALON และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป การตัดสินใจของ Riot ในการถอดทีมออกแบบนี้ได้จุดประกายคำถามมากมายเกี่ยวกับความยุติธรรมในอีสปอร์ต เพราะบางคนอาจเห็นว่าปัญหาทางการเงินเป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขได้ถ้าทีมมีเวลาและโอกาสมากขึ้นตัวอย่างเช่น ในวงการอีสปอร์ตเคยมีกรณีทีมอื่น ที่เผชิญปัญหาเงินทุน แต่ได้รับการช่วยเหลือจากพันธมิตร หรือแฟนคลับจนสามารถกลับมาแข่งขันได้อีกครั้งแต่ Riot ในฐานะผู้จัดอาจมองว่าการรักษามาตรฐานทางการเงินเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อปกป้องความน่าเชื่อถือของลีกโดยรวมเหตุการณ์นี้เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงได้อย่างน่าสนใจคุณคิดว่าการตัดสินใจของ Riot แข็งกร้าวเกินไปหรือเป็นการป้องกันที่ดีสำหรับกีฬา และถ้าทีมอย่าง TALON สามารถหาทางแก้ไขได้เองโดยไม่ต้องพึ่งลีกคุณจะเห็นด้วยหรือไม่กับการให้โอกาสครั้งที่สอง เรามาดูกันต่อแต่ที่นี่คือจุดที่มันซับซ้อนมากขึ้นแม้ว่าทีมจะเคารพการตัดสินใจของ Riot แต่บางคนอาจสงสัยว่ามีปัจจัยอื่นๆซ่อนอยู่หรือไม่เช่นการเมืองภายในทีมหรือข้อพิพาทที่ไม่เปิดเผยซึ่งใน Esports มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทีมถูกปรับเปลี่ยนเพื่อให้ลีกมีสีสันและแข่งขันสูงขึ้นการถอด TALON ออกอาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ใหญ่กว่าเพื่อดึงดูดทีมใหม่ๆ จากภูมิภาคอื่นๆเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งแต่ในทางกลับกันก็อาจเป็นการสูญเสียโอกาสในการพัฒนานักกีฬาไทยที่เต็มไปด้วยความสามารถ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่ หากคุณยังไม่รู้จัก VALORANT มันคือเกมยิงปืนออนไลน์ที่ผสมผสานการต่อสู้ทีมกับเหล่าตัวละครที่มีทักษะพิเศษโดยลีก VCT นั้นเปรียบเสมือนฟุตบอลโลกของเกมนี้มีการแข่งขันระดับสูงและเงินรางวัลมหาศาลแต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงทางการเงินที่สูงเช่นกันทีมต้องจ่ายค่าจ้างนักกีฬาค่าโค้ชและแม้แต่ค่า training ที่แพงลิบ ดังนั้นปัญหาที่ TALON เผชิญจึงไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่ยังกระทบต่ออนาคตของนักกีฬาที่อาจต้องหาทีมใหม่แม้ว่าทีมจะสัญญาว่าจะสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านแต่หลายคนอาจกังวล และว่ามันจะยากแค่ไหนในการหาสังกัดใหม่ในตลาดที่คับคั่ง สุดท้ายนี้เราขอเชิญคุณทุกคนมาแบ่งปันความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่าง คุณเห็นด้วยกับทางเลือกของ Riot หรือคิดว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับ TALON และนักกีฬาไทย มีใครเห็นมุมมองอื่นๆ เช่นการที่ลีกควรมีนโยบายช่วยเหลือทีมที่มีปัญหาเงินทุนมากขึ้นหรือไม่ หรือแม้แต่การที่แฟนคลับควรมีส่วนร่วมในการระดมทุนเพื่อทีมที่รัก มาแลกเปลี่ยนไอเดียกันเพื่อให้การสนทนากลายเป็นประโยชน์สำหรับวงการอีสปอร์ตไทยในอนาคต